สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามกด subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับใครหลายคนในที่นี้รู้สึกเหมือนกับ The Hangman ไหมความคิดถึงความรู้สึกที่เหมือนกับถูกคำสาปให้รอใครสักคนหนึ่งด้วยหัวใจด้วยคำว่ารักด้วยความทรมานไหมถูกคนใจร้ายถูกแม่มดใจร้ายเนี่ยสาปให้คิดถึงสาปให้รอไหมครับพอไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Hangman นะครับ หมายความว่าจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมเขารอคอยใครสักคนหนึ่งด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับถูกห้อยหัวไว้ด้วยอ่ะ นั่นหมายถึงชาวราศีพิจิกท่านตอนนี้เหมือนคุณถูกคำสาปเลยว่าให้รอคอยใครสักคนหนึ่งด้วยความรักความคิดถึงคนเดียวที่คิดถึงอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างหรืออาจจะเหมือนกับคิดถึงด้วยความทรมานแต่ทำอะไรไม่ได้เลยใครหลายคนตอนนี้อาจจะถือเหมือนกับคนที่รอคอยได้แต่รอได้แต่คิดถึงได้แต่หวังแบบนี้นะครับแต่ The Hangman ในที่นี้เหมือนกับคนคนนึงที่ยังจุดเทียนไว้อยู่รอบตัวนั่นหมายถึงว่ารอคอยด้วยความหวังรอคอยใครสักคนมาปลดคำสาปนะครับรอคอยคนที่เขาทำร้ายคุณหรือแม่มดใจร้ายหรือรอคอยอัศวินขี่ม้าขาวเจ้าชายของคุณหรือเจ้าหญิงของคุณเนี่ยมาปลดคำสาปให้เราหายทรมานสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกใครหลายคนอาจจะโสดมาก็จริงหรืออาจจะเหมือนกับถูกทิ้งมาหรือมีปัญหาเรื่องความรักมาก็ตามนะแต่นี่คือการเหมือนกับถูกคำสาปมาอย่างยาวนานแล้วถูกสาปให้รอสุดหักถูกสาปให้รักสุดสาปให้รอใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับในการสละโสดก็มีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอตอบเลยว่าสถานการณ์แบบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านในตอนนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับได้แต่คิดถึงได้แต่รออยากรู้เขาเป็นยังไงบ้างรอจนใจจะขาดแล้วแต่มันก็มีแสงเทียนกับแสงสว่างที่ยังส่องประกายอยู่ฉันขอตอบว่าคนที่เป็นอย่างนี้นะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนว่าแสงสว่างมันเริ่มเข้ามาแล้วหมายความว่าใครที่เป็นแบบนี้ผมขอตอบว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งเหมือนกับทรมานอย่าเพิ่งคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครแล้วอย่าคิดว่าตัวเองเหมือนกับไม่เหลือใครนะครับหรือว่าเสียใจหรือเหมือนกับทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะเหมือนกับแสงสว่างกำลังจะเข้ามาแล้วจากที่คุณจุดเทียนไว้นั่นแหละ หมายความไม่เกิดขึ้นจากการที่คุณทำสิ่งดีๆเอาไว้ยังไงก็ตามนะวันนี้อาจจะมืดบอดวันนี้อาจจะทรมานวันนี้อาจจะรู้สึกเสียใจรอคอยใครสักคนหนึ่งด้วยความว่ารักด้วยคำว่าคิดถึงทำอะไรไม่ได้เลยแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแสงสว่างมันจะลอดเข้ามาเอง นั่นหมายถึงว่าไพ่ใบต่อมา Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญหมายความว่าคนที่คุณเฝ้ารอคอยเขาหรือคิดถึงเขาเนี่ยนะครับมีไพ่สี่เหรียญเข้ามาหมายความว่าคนที่คุณกำลังมองหาเนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็นคำตอบกำลังจะเข้ามาเป็นข้อความเพราะฉะนั้นสี่เหรียญหมายความว่าขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณคงคิดถึงใครสักคนสุดหัวใจหรือถูกสาปให้รักถูกสาปให้รอถูกสาปด้วยแม่มดใจร้ายอ่ะนะครับให้จองจำนะครับด้วยความทรมานนะครับให้รอคอยเขาอยู่แบบนี้ใครหลายคนเป็นแบบนี้เลยหรือรอคอยคำสาปใครสักคนมาปลดคำสาปให้เรารู้สึกเหมือนกับการสละโสดการพบเจอรักที่ดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญขอตอบว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณยังลองมองหาเขาอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นข้อความอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังติดต่อคุณมาหรือยังจะกับอย่างกับใจของเขาเนี่ยยังสื่อถึงคุณอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านกับคนที่คุณรักเนี่ยมันเหมือนกับหัวใจของคุณสองคนยังเชื่อมต่อกันหัวใจของคุณสองคนยังเหมือนกับมันเหมือนกับยังมีกันและกันอยู่อ่ะถ้าเกิดลองฟังเสียงหัวใจถ้าเกิดคุณลองเปิดตู้ลองเปิดใจออกลองเปิดออกมาเนี่ยคุณอาจจะอยากจะบอกคนที่คุณรักหรือบอกเขาก็ได้ว่าลองฟังเสียงของหัวใจของกันและกันดูหรือลองเปิดใจของกันและกันดูว่ายังมีกันอยู่หรือเปล่ายังมีสิ่งดีกันอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือคำตอบครับ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ หมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยในใจลึกของเขาเนี่ยเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจเลยคุณเองก็ยังมีเขาอยู่ในหัวใจอ่ะถ้าคุณสองคนเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจกันนะครับฟังเสียงหัวใจของกันทั้งกันทั้งคู่เลยเนี่ยเหมือนกับ ก็จะรู้ว่าว่าเหมือนกับมันมีการต้องการของกันอยู่ยังมีกันและกันอยู่นะครับยังมีความต้องการหรือการที่เหมือนกับยังจะมีกันและกันอยู่ในหัวใจยังมีกันในหัวใจอยู่แหละนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าไพ่สี่เหรียญกับเอ็ดกับ Queen of Pentacles หรือราชินีถือเหรียญครับ หมายความว่าคุณอาจจะอยากจับมือเขานะครับอาจจะแต่งงานกับเขาหรืออยากร่วมทำสิ่งดีให้กับเขาตั้งมากมายฮะใครหลายคนคิดจะเดินทางต่อกับเขาด้วยซ้ำหรือเหมือนกับปรึกษาหารือทำนู่นทำนี่ด้วยกันเพราะฉะนั้นใครหลายคนเป็นแบบนี้เลยยังคงรักเขาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเขาจะทิ้งเราไปนะครับหรือเลิกลากับเราไปหรือว่าจะเป็นหาอะไรก็ตามนะที่ทำให้คุณสองคนต้องจากกันไปหรือห่างกันไปใครหลายคนอาจจะมีเรื่องปัญหาและความนิ่งเฉยความเย็นชาต่อกันนะครับหรือเรื่องย่าห่างของกันและกันหรือเคยเลิกลากันไปแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ชาวราศีพิจิกท่านก็เหมือนกับควีนถือเหรียญน่ะอยากจะบอกเขานะว่าเราก็ยังรักเขาอยู่ยังจริงจังยังเห็นสิ่งดีๆของเขาที่เราเคยผ่านกันมันมาด้วยกันนะนะครับเคยผ่านกันมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ครับใครหลายคนอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังหรือบอกเขาเองก็ได้ ว่าอะไรครับ ควีนถือเหรียญ Four of Pentacles เรากลับมารักกันได้ไหมเรากลับมารักกันอีกครั้ง ถ้าหัวใจมันเรียกร้องถ้าเรายังฟังเสียงหัวใจของกันถ้าเกิดเรายังต้องการกันอยู่เพราะไพ่สี่เหรียญกับ Queen of Pentacles หมายความว่าชาวราศีพิจิกเองท่านเนี่ยคุณเป็นคนที่รักเขาแล้วก็มั่นคงกับเขามากอ่ะยังคงเหมือนเดิมนะครับเคยหลายคนอาจจะเคยส่งดอกกุหลาบให้เขาก็มีเคยเปย์เคยดูแลนะครับเก็บแต่สิ่งดีๆไปให้เขาดูแลสุขภาพเขาห่วงใยเขายิ่งกว่าห่วงใยตัวเองด้วยซ้ำอยากจะยืนอยู่เคียงข้างเขาหรือใครหลายๆคนอาจจะเป็นคู่ชีวิตเขาอยากจะแต่งงานกับเขาก็มีหรือตอนนี้คุณอาจจะแต่งงานกับเขามาก่อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอยากจะให้คุณสองคนเนี่ยพยายามฟังเสียงหัวใจของกันและกันนะครับแล้วก็ลองฟังตามที่เหมือนกับทำตามเสียงหัวใจของกันและกันดู ชาวราศีพิจิกเองก็เช่นกัน คุณอาจจะเหมือนกับส่งคลิปนี้หรือบอกเขาเองก็ได้ว่าเรากลับมารักกันได้ไหมเรากลับมาคุยกันได้ไหมเรากลับมาทำตามเสียงหัวใจของกันและกันได้อีกครั้งหรือเปล่า ถ้าเรายังมีความต้องการถ้าเกิดเรายังมีกันและกันอยู่ถ้ายังมีคุณค่ากันอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นกลับมาตามความรักกลับมาตามความหัวใจ กลับมาตามความรู้สึกดีๆที่เราเคยมีให้แก่กัน ก็เพียงพอแล้วอะนะครับ แต่ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกท่านว่าแน่นอนแหละครับ คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เคยเจ็บเคยเสียใจเพราะเขาอะแต่เห็นไหมครับ คุณก็ยังถือถ้วยไว้อยู่ในมือไม่เคยปล่อยมันไปเลยอะไม่ว่าคุณจะเปียกเปื้อนไปด้วยน้ำตานะครับ มือของเราจะน้ำตาท่วมตัว หรือร้องไห้เพราะเขามาตั้งกี่ครั้งก็ตาม แต่เห็นไหมครับหนึ่งถ้วย มันคือความรู้สึกดีๆที่คุณยังจับถ้วยไว้ในมือหมายความว่าคุณอาจจะรักเขาจนยอมเจ็บเลย คุณอาจจะรักเขามากจนตัวเองยอมเจ็บยอมเสียใจก็มี เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยหมายความว่าใครหลายคนอาจจะยอมเป็นแบบนี้แต่ผมเข้าใจนะที่เพราะทำแบบนี้เพราะคุณรัก ก็เลยพยายามรักษาสิ่งนี้เอาไว้ มันคือหัวใจของคุณกับเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยหมายความว่าอยากให้เขาเนี่ยคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเขารู้นะครับว่าเขาทำคุณเจ็บ เขารู้นะครับว่าเขาทำคุณเสียใจ แต่เขาจะแพ้คุณก็ตรงที่ว่าคุณยังเป็นคนที่อดทน เป็นคนที่ทนเจ็บ เป็นคนที่พยายามรักษาสิ่งดีๆเอาไว้นี้เอาไว้อะ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยขอตอบแบบนี้สำหรับชาวราศีพิจิกท่านถ้าเกิดคุณเลิกลาคนรักกันไปนะครับ ไม่เกินสี่เดือน ไม่เกินหนึ่งปีนะ ไม่เกินสี่เดือน ไม่เกินหนึ่งปี ขอตอบว่าคุณสองคนอ่ะยังกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งได้ ยังกลับมาฟังเสียงหัวใจของกันและกันได้ ยังกลับมามีความสุขกลับมาดีกันเหมือนเดิม กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันหรือการถูกทิ้ง การที่เขาไปหาคนอื่น การที่เขาเคยมีคนอื่นนะครับ แต่พอฟังเสียงหัวใจของกันและกันแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่าควีนถือเหรียญเข้ามากับหนึ่งถ้วยอ่ะ เขาจะรู้ว่าคุณสองคนหรือชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย เขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่รักเขามาก ทนเจ็บทนเสียใจ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามองหาความสุขมองหาสิ่งดีๆเนี่ย เขาก็จะมายืนข้างๆคุณแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย เขายังเป็นควีนถือเหรียญเลย เป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่ยังจำคุณได้อยู่ และเป็นไพ่สี่เหรียญหมายความว่าในหัวใจเขาลึกๆแล้วเนี่ยยังต้องการคุณอยู่นะ ยังมีชาวราศีพิจิกอยู่นะ ยังจดจำสิ่งดีที่คุณทำให้ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นขอตอบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการความสุข เขาจะกลับมาหาคุณครับ กลับมานึกถึงคุณ เขายังต้องการคุณอยู่เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นในหัวใจของคุณสองคนอาจจะยังมีกันอยู่ แต่อาจจะมีเรื่องของราวของการระยะห่างนะครับ การมีคนอื่นหรือการที่เหมือนกับนิ่งเฉยเย็นชาต่อกันหรือเรื่องของเด็กถือดาบ เรื่องของอารมณ์วุฒิภาวะ เรื่องอารมณ์การไม่เข้าใจกันการทะเลาะกันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับภาพความทรงจำเนี่ยเขาอาจจะตัดทิ้งลงไปเหมือนกับคนไม่เคยรักกันเลยทำอะไรไปด้วยอารมณ์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านคุณอาจจะคบชาวราศีธาตุลมธาตุไฟธาตุดินนะครับ หรือธาตุน้ำหรือใครก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็ก นิสัยอารมณ์ใจร้อน หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเด็กนะครับทำอะไรไปด้วยอารมณ์หรือความที่รู้จักกับคนที่เย็นชาก็ได้นะ รักคนใจร้ายก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือเหรียญหนึ่งถ้วยหมายความว่าอะไร คุณอาจจะรักคนที่เขาเป็นแม่มดใจร้าย คุณอาจจะรอคำสาปการปลดคำสาปจากแม่มดใจร้าย ที่เขาสาปเราไว้ก็มีนะครับ ใครหลายคนอาจจะรอด้วยความคิดถึง อยากจะบอกเขาจะตายว่าคิดถึงเขาแทบจะจะขาดอยากให้เขากลับมาสักทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมมาทำนายกันดีกว่า ไพ่ใบนี้ครับคิงถือควีนถือเหรียญเข้ามา เก้าไม้เท้า หนึ่งถ้วยแค่นี้ก็คือคำตอบแล้วว่าถ้าเกิดใครเลิกลากับคนรักไม่เกินสี่เดือนถึงหนึ่งปีเขาจะกลับมาหาคุณครับกลับมาเพราะอะไรกลับมาเพราะเก้าไม้เท้า เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังรอเขาอะนานแค่ไหนที่เราไม่ได้เจอกัน นานแค่ไหนที่เราไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราจากกันไปอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าถ้าเกิดใครเลิกลากับคนรักไม่เกินสี่เดือนถึงเก้าเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยชัดเจนในกรณีสี่เดือนถึงเก้าเดือนเลยนะขอตอบว่าเขาจะกลับมานึกถึงคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแต่เก้าไม้เท้าหมายความว่าคุณอาจจะจุดเทียนให้เขาครึ่งหนึ่งโดยการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาด้วยหรือการที่เหมือนกับอยากจะบอกเขาไปนะครับอาจจะเหมือนกับจุดเทียนให้เขาหมายความว่าอาจจะเหมือนกับให้โอกาสเขาลองเปิดใจหรือลองให้เขาติดต่อเราหรืออาจจะติดต่อเขาไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้าหมายความว่ามันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกัน มันนานแค่ไหนแล้วนะแต่ชาวราศีพิจิกก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ไม่เคยลืมเขาเลยอะที่ไม่เคยลืมแล้วก็คิดถึงเขาหวังดีกับเขาเสมอหรือเขายังเป็นความสุขเสมอเลย ฉันทำนายเลยครับ ไพ่สามใบนี้ขอทำนายชาวราศีพิจิกท่านในเดือนเมษายนหรือว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถึงพิจิกถึงพฤศจิกายนเลยนะครับทำนายว่าคนรักของคุณที่เขาเลิกลาคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาภายในไม่เกิน เก้าเดือนไม่เกินหนึ่งปีถ้าเกิดเลิกลากันไปไม่เกินสี่เดือนนะถึงเก้าเดือนนะเขาจะกลับมาภายในเก้าเดือนก่อนวันเดือนปีเกิดคุณชาวราศีพิจิกท่านหรือกลับมาในเดือนเมษายนเป็นต้นไปเลยเป็นการกลับมาเริ่มพูดคุยเป็นการกลับมาเริ่มจุดประกายจุดความหวังเป็นการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มทำสิ่งดีๆกันใหม่แบบมีระยะห่างการกลับมาแบบมีระยะห่างการกลับมาเริ่มพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆเพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือความสุขคุณคือความรักคุณคนที่รักเขามั่นคงดีกับเขามากแค่ไหน เขาอาจจะเห็นว่าคุณรอคอยเขาด้วยนะเขาถึงกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ขอทำนายว่าเขาจะกลับมาแต่คนที่เลิกรากันไปไม่เกินสี่เดือนถึงหนึ่งปีนะครับกลับมาแบบก้าวไม้เท้ากลับมาเพราะรู้ว่าคุณรอคอยเขากลับมาเพราะคุณถูกขังกลับมาเพราะคุณ The Hanged Man น่ะ นะครับคุณทนกับเขาได้มากที่สุดทนรอคอยเขาแล้วคุณก็เหมือนกับคนที่ไม่เคยไปไหนเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยยังคงคิดถึงเสมอเห็นไหมครับยังคงจุดเทียนยังคงทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ไพ่ใบนี้ก็เลยบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณยังเป็นคนคนหนึ่งที่ยังคิดถึงเสมอเลยยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ยังนึกถึงเรื่องราวที่เราเคยผ่านเคยสร้างเคยร่วมกันมานะครับยังจดจำเรื่องราวดีๆนะครับและยังคงมองถึงอนาคตที่จะมีต่อกันไปอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่ได้มองแค่อดีตที่ผ่านกันมาหรอกแต่คุณอยากจะไปต่อกับเขาในเรื่องของการที่มีความสุขอนาคตที่สร้างกันนะครับ อยากจะไปต่อกับเขาให้มีอนาคตที่มีความสุขกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเคยทำอะไรที่ผิดพลั้งเสียใจต่อกันไปเนี่ยหรือเขาเคยทำร้ายคุณหรือคุณอาจจะเคยมีปัญหาต่อกันก็จริงนะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อคุณพร้อมที่จะก้าวต่อให้ดีกว่าเดิมแต่เกิดใครก็ตามเลิกรากับคนรักไปเกินเก้าเดือนไปเกินหนึ่งปีเนี่ยขอตอบว่าคุณจะมีเกณฑ์เข้ามาจากการที่เหมือนกับ พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามา พบเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีคนเข้ามาติดต่อพูดคุย มีคนเข้ามาให้คุณเลือกแล้ว มีคนเข้ามาให้คุณสนใจให้รู้จักให้เห็นข้อความ ได้เห็นสิ่งดีการเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีหรือคนโสดอยู่เนี่ย ขอตอบว่าคุณจะพบเจอควีนถือเหรียญกันหนึ่งถ้วยครับ จะพบเจอความสุข จะพบเจอการเริ่มต้นใหม่ผ่านการเจ็บปวด ใครร้องไห้อยู่หรือเจ็บปวดหรือเสียใจเนี่ย ก็ขอตอบว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมงดงามเสมอ คุณจะผ่านการเจ็บปวดแล้วก็มีความสุขนั่นเอง หรือการเริ่มต้นความรักใหม่หรือใครก็ตามที่ถูกคำสาปเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาปลดคำสาปเราเป็นคนที่เหมือนกับพร้อมจะร่วมชีวิตกับเรา เพราะฉันขอทำนายแบบนี้เลยในควีนถือเหรียญใบนี้บอกว่าใครก็ตามให้เกิดเลิกลาคนรักไป ก็จะกลับมาเริ่มต้นชีวิตกันดีใหม่ กลับมาเป็นความสุขกลับมาเป็นคนดีกลับมาเข้าใจกันมากขึ้น เพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ เพราะความรักคุณค่าที่เคยมีให้ต่อกันน่ะ ห่างกันไปมันเหมือนกับเหตุเกิดจากความเหงาอะที่ทำให้รู้รักเธอแค่ไหน เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้รักเธอเท่าไหร่ ความห่างไกลมันทำให้คุณสองคนเนี่ยคิดถึงกันน่ะ เพราะฉะนั้นพอคุณห่างกันไปอาจจะมีการเลิกลากันไปหรือนิ่งกันไปอ่ะ มันทำให้คิดถึงกันมากขึ้นกลับมารักกันมากกว่าเดิม สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก แต่เกิดใครหลุดพ้นแล้วเนี่ยขอตอบว่านี่คือการเริ่มต้นความสุขเริ่มต้นความรักที่มีคุณค่ามากกว่าเดิม การเริ่มต้นสิ่งดีที่เหมือนกับ เราไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดอีกแล้ว เราหลุดพ้นจากความทรมานแล้ว ไม่มีใครปลดคำสาปได้หรอก นอกจากเจ้าชาย นอกจากตัวคุณเองนั่นแหละ ที่จะเหมือนกับ ออกมาจากความเนี้ย ออกมาจากเทียน ออกมาจากความหวังที่มันเหมือนกับ รู้แล้วว่ารักเนี้ยมันถึงทีที่ต้องเริ่มลาแล้ว มันถึงทีที่ต้องไปแล้ว รู้ว่าสายเกินไปแล้ว ที่จะต้องดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมา รู้ว่าน้ำตาไม่สามารถเหนี่ยวรั้งหัวใจเขาได้แล้วอะก็เลยต้องออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นมาทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิก ในเดือนเมษายนแล้วก็การแนะนำนะครับ ไพ่ใบแรก Queen of Wands นะครับ หรือราชินีถือไม้เท้า ใครหลายๆคนก็ยังคงห่วงใยเขาอยู่ ผมเข้าใจนะครับว่าคุณยังคงห่วงใยเขา แต่ Queen of Wands เป็นที่บอกว่าถ้าเกิดคุณยังเหมือนกับคนที่ยังไม่อยากจะคุยกับเขาหรือไม่อยากจะกลับไปหาเขาเนี่ย ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่าพยายามใจเย็นๆ พยายามเหมือนกับอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งไปห้ามจนตัวเองเจ็บ อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันเหมือนกับทำความคิดของตัวเองมากเกินไป ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นตามโชคชะตา เพราะบางทีคุณอาจจะเคยทำผิดต่อกัน คุณอาจจะเคยทำร้ายกันด้วยอารมณ์ ทะเลาะกันด้วยความไม่เข้าใจอ่ะ ให้เราเริ่มเป็น Queen of Wands หมายความว่าห่วงใยเขาได้นะ ดูแลเขาได้นะ แต่อาจจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องแคร์ตัวเอง แล้วก็ต้องระวังความเจ็บปวดที่เคยมีให้กับกันอีก นี่คือการแนะนำ และไพ่ Queen of Wands แนะนำสำหรับคนโสดหรือคนที่เลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีว่าให้ใจเย็นๆเรื่องของความรัก ให้อย่าไปโกรธเกลียดความรัก ให้เหมือนกับเราเชื่อมั่นในความรักและเริ่มต้นความรัก ความสุขใหม่ๆ เปิดรับพลังงานดีๆเข้ามา ให้ดีกว่าเดิม ดีกว่าไหม นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Seven of Swords หรือไพ่เจ็ดดาบครับ คุณสองคนอาจจะผ่านความเจ็บปวดกันมาจนตอนนี้คุณอาจจะมีการนิ่งเงียบต่อกันก็จริง ใครหลายคนอาจจะมีการนิ่งเงียบนิ่งเฉยต่อกัน หรืออาจจะยังไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่ไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครรออยู่เนี่ย ผมขอตอบแล้วคุณอาจจะลองนึกถึงข้อความนึกถึงกระดาษที่อยากจะเขียนข้อความหาเขา คุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังก็ได้นะ หรือคุณอาจจะบอกเขาเองก็ได้ว่าเรากลับมารักกันได้ไหม เรากลับมารักกันอีกครั้ง ถ้าหัวใจยังมีกันอยู่ ถ้าเกิดเรายังเรียกร้องนะครับ ให้เธอลองฟังเสียงของหัวใจของกันและกันดู เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบหมายความว่าคุณทำจิตให้ว่าง แล้วลองฟังเสียงหัวใจกันดู ถ้าเกิดเขาเลิกลากับคุณไปเกินหกเดือนเกินสี่เดือนเกินเก้า เก้าเดือนเนี่ยขอตอบว่าคุณอาจจะไม่ต้องทำแล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังทำได้อยู่หรือไพ่สี่เหรียญยังเลิกลากันไปไม่เกินสี่เดือนเนี่ยในกรณีแบบนี้นะหรือหกเดือนเนี่ย ส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังเถอะหรือส่งข้อความไปหาเขาเถอะดีกว่าการนิ่งเงียบต่อกันหรือความเฉยชาคือการบอกลาโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นเจ็ดดาบคุณอาจจะถูกทรยศถูกทำร้ายถูกหักหลังจากความรักที่คุณเคยมั่นคงกับเขาเคยดีกับเขาเคยเชื่อมั่นกับเขาอะแต่เจ็ดดาบหมายความว่าคุณอาจจะถูกเขาทำร้ายก็จริงแต่ไพ่ใบนี้ว่ามันอาจจะเหมือนกับคุณคนเดียวก็นะที่เหมือนกับพยายามเขียนข้อความง้อเขาก็มี เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าคุณถูกแบบนี้เขากลับมาแล้วยังทำร้ายคุณอยู่เขากลับมาแล้วยังไม่ชัดเจนหรือคุณรู้สึกว่าความรักที่เป็นแบบนี้คุณไม่พร้อมจะให้อภัยเขาแล้วอะเพราะเหมือนกับถูกหักหักหลังถูกทำร้ายด้วยคนที่เรารักมากที่สุดคนที่ไว้ใจสุดท้ายรักที่สุดเนี่ย ก็ให้พอเถอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเจ็ดดาบ Queen of Wands ขอตอบว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ย เขามีการแอบมองแอบส่องคุณละกันแล้วก็คิดว่าคุณอาจจะอยู่ได้ปกตามปกติแล้วอาจจะไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้นะใครหลายคนเป็นแบบนี้เลย มันก็หมายความว่าคุณอาจจะหลุดพ้นแต่เขายังคงแอบมองแอบส่องคุณอยู่แล้วกันนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Judgment ขอทำนายไพ่ใบนี้คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในเดือนเมษายนว่า The Judgment ครับใครที่อยากจะให้เขากลับมานะครับไพ่ผู้หญิงคนนี้คือตามพรเลยใครหลายคนจะไปขอพรไหว้พระอยากให้เขากลับมาเป็นคู่เราอยากให้เขาเป็นเนื้อคู่เราขอพรให้เขากลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะใช้การกระทำด้วยการแบมือออกไปหมายความว่าคุณอาจจะสื่อไปถึงหัวใจเขาหรือบอกเขาเองก็ได้เพราะฉะนั้น The Judgment บอกว่าถ้าเกิดใครขอให้เขากลับมาขอทำนายเลยว่าคุณจะสมหวังดังที่คุณภาวนา แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอย่ากลับมาเลยเราขอให้เขาอย่ากลับมานะไม่ต้องการแล้วอะ The Judgment ก็บอกว่าคุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดความเสียใจที่เขาทำไว้กับคุณนะหลุดพ้นจากคนที่เขาทำร้ายคุณไปหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเพื่อไปเจอคนที่เราต้องการจริงๆหรือคนรักหรือคนที่เข้าใจเราจริงๆอะ เพราะฉะนั้น The Judgment หมายความว่าการที่คุณทำแบบนี้อะไรที่ต้องการอะไรที่สมหวังที่คุณอยากภาวนาดั่งใจคุณเนี่ยคุณจะสมหวังสำเร็จดั่งใจตะปองดั่งใจที่ต้องการเลยขออวยพรแล้วก็ขอทำนายให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกขึ้นมาว่า The Sun หมายความว่าไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกอะไม่ว่าจะเลิกลาคนรักกันไปยังไงก็ตามนะ หรือเลิกกันไปนานแค่ไหน The Sun หมายความว่าเขาจะกลับมานึกถึงสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้ เขาจะนึกถึงความรักจะกลับมาขอโอกาสคุณ ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะเขาจะเข้าใจความรักความรู้สึกดีที่คุณมอบให้หรือความอบอุ่นเองอะหลังจากที่เขาพังไปแล้วหลังจากที่เขาทำร้ายคุณไปแล้วเขาจะเข้าใจอะ แต่เห็นไหมครับคุณอาจจะหลุดพ้นจากเขาคุณอาจจะออกมาแล้วแต่เกิดใครก็ตามนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับโสดหรือออกมาแล้วเนี่ย The Sun ก็เช่นกัน ขอทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอความสุขของคุณที่แท้จริงพบเจอความอบอุ่นของคุณที่แท้จริงคุณอาจจะนั่งกินข้าวกับคนที่คุณรักแล้วในตอนนี้ หรือใครก็ตามที่มีความสุขอยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะมีการออกเดทกินข้าวดินเนอร์กันหรือพบเจอความรักกันหรือพบเจอกันนั่นเอง นะครับหรือใครมีปัญหากันอยู่ก็จะขอตอบว่าจะกลับมาเข้าใจกันมากกว่าเดิมจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยบทสรุปความรัก พบเจอความรักที่อบอุ่น พบเจอความรักที่เข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจนะครับ คนที่ทำผิดพลาดไปเขาจะกลับมาเข้าใจคุณแค่นั้นเอง สั้นๆ พูดยาวไปนะครับ ขอโทษที มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ก่อนเลย ขอโทษที่ต้องดูไพ่ใบที่สามก่อน เพราะมีไพ่ The Devil เข้ามาครับ คนคนนี้เขาจะทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมโกหกหลอกลวงคุณหรือทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณก็จริงนะ แต่เห็นไหมครับ Devil อ่ะเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดหรือมีปีศาจซาตานมาพาคุณออกไปสองคนน่ะเขาอาจจะไปหลงคนอื่นอาจจะทำผิดไปกับคุณ หรือโกหกหลอกลวงทำร้ายคุณนะ แต่พอเขาทำร้ายคุณเสร็จเนี่ย ไพ่ขึ้นมาครับ สี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands กลับมานั่งนึกขึ้นได้ว่านี่คือบ้านของเขานี่หว่า กลับมานึกขึ้นได้ว่านี่คือครอบครัวคนที่แต่งงานกับเขานี่นา เพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าหมายความว่าเขาจะทำร้ายคุณไปก็จริง แต่เขายังไม่เขารู้ครับว่าคุณคือครอบครัว คุณคือบ้านของเขา คุณคือความเข้าใจความสุขของเขา และหนึ่งถ้วยขึ้นมาทั้งสองคนเลยอะ ฉันขอตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปในวันนั้นน่ะเขาอาจจะนอกใจคุณโกหกหลอกลวง แต่เห็นไหมครับหนึ่งถ้วย เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะกัน แต่ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้ยังจะอยู่รอเขาหรือเปล่า หรือคุณจะมีคนรักของคุณแล้ว หรือคุณจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะกลับมามีความสุขจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ จะกลับมาหากัน จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโทษที่ต้องทำนายแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะหลงผิดหรือนอกใจหรือทำอะไรก็ตามนะ อย่างที่บอกระยะเวลาที่บอกเรียบร้อยแล้วว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ แต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ย ขอตอบว่าคุณจะเจอความรักที่ดีกว่าเดิม คุณอาจจะหลุดพ้นจากความไม่ดี ไปเจอความสุขที่ดีกว่า ไปเจอความรักที่ดีกว่า แล้วไพ่ใบสุดท้ายครับ แปดเหรียญ ขอทำนายว่าเขายังจดจำเวลาจดจำสิ่งดีๆที่คุณทำให้นะกัน เขายังคงแอบมองแอบส่งคุณนั่นหมายความว่าเขายังจดจำสิ่งดีที่คุณทำมอบให้กับเขา ความสวยงามของคุณ สิ่งที่คุณทำให้กับเขามาตลอด ความมั่นคงความจริงใจของคุณนั่นแหละ มันหาซื้อไม่ได้หรอก มันหาจากที่อื่นไม่ได้หรอก เขาอาจจะหลงผิดไปหลงคนอื่น แต่สุดท้ายคุณคือความมั่นคงความจริงใจ ความรักของเขา หัวใจของเขา คุณสองคนคือเหมือนกับเป็นหัวใจของกันและกัน หรือว่าเรียกว่าเธอคือหัวใจของฉันนั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาแนะนำชาวราศีพิจิกเลยท่านว่า lead the way ไพ่ใบนี้ออราเคิลแนะนำชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนว่าจงทำตามเสียงหัวใจ จงทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการเถอะ ไปตามทางของตัวเองเลย อย่าไปกังวลว่าเราต้องล้มหรือเจ็บหรือเสียใจตั้งกี่ครั้ง แต่ไปตามทางของเราเถอะนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะกัน ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ